สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME วันนี้นะคะ พบกับทาวน์โฮมหรูติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็นโครงการลดาวัลย์ ณ เจ้าพระยานะคะ เป็นโครงการของ Land and House ค่ะ ซึ่ง Land and House เนี่ยแบ่งโครงการออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะติดถนนกับเจริญกรุงนะคะ จะเป็นคอนโดค่ะ ในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นโฮมออฟฟิศค่ะ และในส่วนที่3เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม Privacy นะคะ ซึ่งเป็นหลังที่เราขายค่ะ ตัวทาวน์โฮมเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 42 ยูนิตเท่านั้นนะคะ ยังไงเราก็ไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ หลังที่ขายอยู่นี้นะคะ เป็นทาวน์โฮม 4 ชั้นค่ะ เนื้อที่ 37 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ 364 ตารางเมตรค่ะ สามารถจอดรถในบ้าน 2 คันได้สบายๆเลยค่ะ ค่ะ ในการตกแต่งภายในบ้านนะคะ จะเป็น built-in ทั้งหลัง โดย Bareo นะคะ อินทีเรียชื่อดังมีผลงานการันตีมากมายเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอกับห้องรับประทานอาหารที่เป็นโถงโล่งแบบ double space นะคะ หน้าต่างเนี่ยจะยาวกินพื้นที่ 2 ชั้น ทำให้ห้องเนี่ยรับแสงที่เข้ามาภายนอกได้เต็มๆเลยค่ะ บวกกับประดับโคมไฟเพดานเป็นการเล่น lighting เป็น step ทำให้ได้แสงสวยและโรแมนติกมากเลยค่ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตาอบไฟฟ้า เครื่องล้างจาน ตู้เย็นค่ะ พร้อมใช้งานเหมาะกับท่านที่ชอบทำอาหารมากๆเลยค่ะ ส่วนหน้าบานตู้ทั้งหมดนะคะ เลือกใช้วัสดุกระจกพ่นสีแดง เบรกด้วยกระจกพ่นสีขาว ให้ความรู้สึกมันวาวหรูหราค่ะ ในส่วนของหลังบ้านนะคะ จะมีประตูเดินออกไปค่ะ เป็นสวนเล็กๆระหว่างบ้านแต่ละหลัง สามารถเดินไปสวนส่วนกลางได้เลยค่ะ ตามมาดูชั้น 2 จะเป็นห้องนั่งเล่นที่สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ และ built-in ชั้นวางทีวี ที่วางทีวีจอยักษ์ได้อย่างสบายๆ มุมนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ pantry เล็กๆสำหรับอุ่นอาหารง่ายๆ เหมาะกับสายปาร์ตี้ค่ะ มุมนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆหลังโซฟา เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมที่เล่นโทนสีขาวแดง คุณสามารถนั่งจิบชากาแฟยามเช้าหรือจะจิบไวน์ชิลๆก็ได้ค่ะ ค่ะ ห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้อง home theater ค่ะ ซึ่งการตกแต่งนะคะจะเน้นโทนสีขาวค่ะ ซึ่งตัดกับโซฟาสีแดงนะคะ และเล่นสเต็ปฝ้าซ่อนไฟสีฟ้าไว้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูที่ชั้น 3 กันบ้างนะคะ ชั้น 3 นี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ที่เน้นความเป็นโมเดิร์นนะคะ โดยใช้สี earth tone เป็นหลัก ซึ่งทำให้ความรู้สึกที่อบอุ่นหรูหรานะคะ การตกแต่งโดยรวมเนี่ยเน้นที่การใช้เส้นสายของลายกราฟิก ผสมกับ lighting ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ มาดูที่ชั้น 4 กันบ้างนะคะ จะมี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ โดยห้องนี้นะคะจะเน้นโทนสีขาวค่ะ ด้านข้างนี้ติดวอลเปเปอร์ลายกราฟิกขาวดำค่ะ ความโดดเด่นของห้องนี้นะคะ จะเป็นประตูกระจกกรอบสเตนเลสขนาดใหญ่ ที่สามารถหมุนได้ 360 องศาค่ะ สูงจรดฝ้าค่ะ เมื่อเปิดประตูผ่านเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นภาพ paint ลายกราฟิกค่ะ เดินเข้าไปเป็น walk-in closet สามารถจัดเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับได้อย่างสะดวก ผ่านเข้าไปด้านในสุดเนี่ยจะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งจะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะคะ แยกโซนเปียกแห้งค่ะ ต่อไปมาดูชั้นลอยนะคะ ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของบ้านค่ะ ส่วนนี้ทำเป็นห้องพักหรือสามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ค่ะ ค่ะ และนี่เป็นสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ ล้อมรอบไปด้วยสวนค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา 180 องศาเลยนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ทำเลทองถนนเจริญกรุง ใกล้เอเชียทีค โรงเรียนนานาชาติโชเบอรี่ ไอคอนสยาม BTS ตากสิน และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ นัดชมบ้านหรือฝากขายนะคะ สามารถติดต่อมาที่ INTERHOME ได้เลยนะคะ และฝากติดตามเปิดบ้านกับ INTERHOME EP ต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ